สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีเข้าต้อนรับเข้าสู่นะครับ อี พี ที่ห้านะครับ ของเรื่องลำดับและอนุกรม นะครับกับคุณครูภคเนศสุดหล่อคนนี้คนเดิมนะครับต่อไปเป็นหัวข้อในเรื่องของลำดับเรขาคณิตนะครับ โอเคนะครับเดินทางไปด้วยกันเริ่มนะครับนี่ครับ ให้นักเรียนลองพิจารณาของลำดับอันนี้ก่อนนะครับก็คือสาม หก สิบสอง ยี่สิบสี่นะครับ เราจะสังเกตว่าไอ้สามไปหก ก็คือสามคูณสองได้หก แล้วก็หกไปสิบสอง หก สองก็สิบสอง สิบสองไปยี่สิบสี่ สิบสองคูณสองก็ยี่สิบสี่นะครับแสดงว่าแต่ละพจน์เนี่ยคือจะคูณเข้าครั้งละสองเรื่อยๆไอ้การคูณเข้าครั้งละเท่าๆกันนี่แหละครับเขาเรียกว่า อัตราส่วนร่วมโอเคไหมครับ เขียนนิดนึงแล้วกันนะครับ ที่ คูณเข้านะครับ ครั้งละเท่าๆกันนะครับ โอเคนะครับเรียกว่าอัตราส่วนร่วมหรือในการหาครับ ในการหาเนี่ยถ้าเราเอาพจน์หลังหารพจน์หน้าที่อยู่ติดกันเช่นเอาหกหารสามอันนี้เนาะหกหารสาม เอาสิบสองหารหก ยี่สิบสี่หารสิบสองต่างก็มีค่าเท่ากับสองเหมือนกัน โอเคไหมครับเพราะอันนี้คือวิธีการหาอัตราส่วนร่วมครับอัตราส่วนร่วมจะใช้ตัวย่อคือตัว R นะครับ อัตราส่วนร่วมใช้ตัว R โอเคไหมครับอัตราส่วนร่วม หาได้โดยการเอาพจน์หลังหารพจน์หน้าที่อยู่ติดกันถ้าเขียนเป็นสูตรเล็กๆก็จะเป็น เอ สอง หาร เอ หนึ่ง นะครับหรือเอา เอ สาม หาร เอ สอง หรือ เอ สี่ หาร เอ สาม โอเคไหมครับ พจน์หลังหารพจน์หน้าที่อยู่ติดกัน หาแล้วจะได้เท่ากันตลอดทุกคู่ ค่านี้เรียกว่าอัตราส่วนร่วม ตัวย่อคือตัว R นะครับงั้นย้อนกลับไปคำพูดแรกนะครับก็คือว่าสังเกตเห็นไอ้ลำดับเนี้ยสาม หก สิบสอง ยี่สิบสี่นะครับ จากสามไปหกก็คูณสอง หกไปสิบสองคูณสองคือคูณสอง เข้าครั้งละสองเท่าๆกันนะครับ ลองเอามาเขียนให้เป็นลำดับดูนะครับ ถ้า เอ หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง นะครับ เอ สอง นะครับเท่ากับอะไรครับ ลำดับเรขาคณิตนะครับก็คือคูณเข้าครั้งละเท่าๆกัน ใช่ไหมครับเพราะนั้น โดยครั้งละเท่าๆกันนั้นเรียกว่าอัตราส่วนร่วมอัตราส่วนร่วมก็คือตัว R นั้น เอ สอง ก็คือเอา เอ หนึ่ง อะไรครับ เอ หนึ่ง คูณ R นั่นเอง โอเคไหมครับ เช่นกัน ถ้าหา เอ สาม ครับ เอ สาม ก็คืออะไรครับ เอ สาม ก็คือเอา เอ สอง มาคูณด้วย r คือคูณเข้าครั้งละ r ใช่ไหมครับ ก็ เอ สอง คูณ r แต่ เอ สอง รู้หรือยัง เอ สอง ก็คือ เอ หนึ่ง คูณ r เปลี่ยน เอ สอง ให้กลายเป็น เอ หนึ่ง คูณ r ครับ จะเป็น เอ หนึ่ง คูณ r แล้วมีอีก r อีกตัวหนึ่ง เอ หนึ่ง คูณ r คูณ r ก็คือ เอ หนึ่ง r กำลังสอง พอมองเห็นภาพยังครับ เอ สอง คือ เอ หนึ่ง r เอ สาม คือ เอ หนึ่ง r กำลังสอง นักเรียนคิดตามครับ แล้ว เอ สี่ มีค่าเท่าไหร่ สังเกตนะครับ นี่ ลดลงหนึ่งเนาะ ดังนั้น เอ สี่ มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลังสามนั่นเองนะครับ ต่อนิดนึงครับ แล้ว เอ ห้า ล่ะ เอ ห้า ก็มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลังสี่ ไปเรื่อยๆ แล้วถ้า เอ เอ็น ล่ะครับ เอ เอ็น จะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งนั่นเอง โอเคไหมครับ สรุปนะครับ ลำดับเรขาคณิตก็คือลำดับที่คูณเข้าครั้งละเท่าๆกัน มีพจน์ทั่วไปก็คือ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่ง ค่าที่คูณเข้าครั้งละเท่ากัน เรียกว่าอัตราส่วนร่วม ตัวย่อคือตัว r โอเคนะครับ มา เรามาดู นี่คือสรุปนะครับ พจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่ง เรามาดูตัวอย่างนิดนึงครับ ลองใช้สูตรก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาว่าจงจงเขียนสี่พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตที่มี เอ หนึ่ง เท่ากับสามส่วนสี่ และ r เท่ากับสี่ นะครับ เอ หนึ่ง ก็ให้มาแล้วครับ คือสามส่วนสี่ ลำดับเรขาคือคูณเข้าครั้งละ r มันแสดงว่า เอ สอง คืออะไรครับ เอ สอง ก็คือเอา เอ หนึ่ง คูณ r นั่นเอง ถูกต้องไหมครับ เอ หนึ่ง ให้มาแล้วครับ ก็คือสามส่วนสี่ คูณ r ก็คือสี่ โอเคไหมครับ r ตัด r ไม่ใช่สิ สี่ตัดสี่นะครับ จะเหลือสาม โอเคไหมครับ ส่วน เอ สาม ครับ ก็เกิดจากเอา เอ สอง คูณ r หรือคูณเข้าครั้งละ r คูณเข้าครั้งละสี่นั่นเองนะครับ เอ สอง รู้แล้วคือสามใช่ไหมครับ r ก็คือสี่ คูณกันแล้วได้สิบสอง นั้น เอ สี่ คืออะไรครับ เอ สี่ ก็เอา เอ สาม มา สิบสอง แล้วคูณ r เข้าไปคือสี่นะครับ สิบสอง สี่ เป็น สี่สิบแปด โอเคนะครับ นะนะ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สอง เขาว่าจงหาพจน์ที่เจ็ดของลำดับเรขาคณิต สี่ ยี่สิบ หนึ่งร้อย อันนี้วิเคราะห์ให้ครับว่าจากโจทย์จะรู้ เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง ก็คือสี่ ส่วน n เป็นเจ็ด n มาจากไหนครับ ก็คือต้องการหาพจน์ที่เจ็ด พจน์ที่เจ็ดตัวนี้ก็คืออะไรครับ นั่นก็คือ เอ เอ็น นั่นเองนะครับ อ๋อ ใช่ครับ เอ เอ็น ก็คือ เอ เจ็ด นั่นเองนะครับ เอ เจ็ด n ก็เป็นเจ็ดนะครับ ดังนั้นจากสูตรนะครับ จากสูตร an เท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่ง โจทย์ถามหา เอ เจ็ด ครับ ก็คือ เอ เจ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง r ยกกำลังเจ็ดลบหนึ่งก็เหลือ หก โอเคไหมครับ เอ หนึ่ง โจทย์ให้มาเหลือ r ครับ เรามาดู r นิดนึง r เนี่ยวิธีการหาครับก็คือเอาพจน์หลังหารพจน์หน้าที่อยู่ติดกัน เราจะเอา ยี่สิบ หาร สี่ ก็ได้หรือ ร้อย หาร ยี่สิบ ก็ได้นะครับ เอา เอ สอง หาร เอ หนึ่ง ก็ได้ง่ายๆนะครับ ก็คือ ยี่สิบ หาร สี่ นั้น r มีค่าเท่ากับ ห้า โอเคนะครับ ก็คือคูณเข้าครั้งละ ห้า ไปเรื่อยๆ เราจะไล่ไปจนถึงไล่ไปจนถึงพจน์ที่ เจ็ด ก็ได้นะ ถ้าขยันนะครับอันงั้นใช้สูตรดีกว่าเนาะนะครับ ใช้สูตรครับ เอ เจ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลังหกครับ ก็จะได้ว่า เอ เจ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง คือ สี่ r คือ ห้า ยกกำลังหกนะครับ ห้ากำลังหกมีค่าเท่าไหร่ คิดไม่ออกก็คิดเลขเลยฮะ <laughs> ตอนนี้ ห้ากำลังหกท่องได้ไหมอ่า เลขไม่เยอะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า โหอาจารย์ทำไมคิดเร็วจัง ครูคิดไว้ล่วงหน้าแล้วครับนักเรียนนะฮะ เอาขออภัย จากนั้นครับ เอา สี่ คูณเข้าไปนะครับ หนึ่งห้าหกสองห้า คูณ สี่ ได้ หกหมื่นสองพันห้าร้อย นะฮะ โอเคนะครับ เรียบร้อย อ่า อีกนิดนึงครับ พจน์ที่ n จงหาพจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิต พจน์ที่ n ก็คือติด n เอาไว้ จัดรูปให้สวยงามแค่นั้นเองนะครับ จากข้อมูลนี้เอามาวิเคราะห์ก่อนครับ จากข้อมูลนี้ได้อะไรบ้าง ได้ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เอ หนึ่ง คือพจน์แรกมีค่าเท่ากับ แปด นะครับ r ต้องหา r นะครับ อัตราส่วนร่วมเอาพจน์หลังหารพจน์หน้า เอ สอง หาร เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบหก หาร แปด r มีค่าเท่ากับ สอง ส่วน n เราจะเราจะหาพจน์ที่ n อยู่แล้ว ต้องติด n เอาไว้ แล้วก็ดูแค่นี้นะครับ ได้ครับเรียบร้อยข้อมูลหลักๆ คือ เอ หนึ่ง กับ r ได้มาละนะครับ เอาจงหาพจน์ที่ n จาก an เท่ากับ เอ หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง โอเคนะครับ พจน์ที่ n ก็คือพจน์ทั่วไปติด n เอาไว้นะครับ เอ หนึ่ง คือ แปด r คือ สอง ยกกำลัง n ลบหนึ่ง จะได้ an เท่ากับ แปด ครับ เปลี่ยนให้เป็นฐานเดียวกันคือฐาน สอง เหมือนกันนะครับ สมบัติของเลขเลขยกกำลังใช่ไหม แปด คือ สองกำลัง สาม ใช่ไหมครับ อันนี้ สองกำลัง n ลบหนึ่ง เห็นนะครับ เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน จะได้ สอง ยกกำลัง สาม บวก n ลบหนึ่ง สุดท้ายจัดรูปครับ an มีค่าเท่ากับ สาม บวก n ไม่ได้ก็บวกลบหนึ่งไปนะครับ จะเหลือ สอง ยกกำลัง n บวก สอง นั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว อ่าต่อมาครับ ตัวอย่างที่สี่ สุดท้ายนะครับ จงหาอัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตที่มี เอ สาม เท่ากับ สิบสอง เอ หก เท่ากับ เก้าสิบหก หาอัตราส่วนร่วมคือหาอะไรครับ หา R เขาให้มาสองอันนะครับ เอ สาม กับ เอ หก แน่นอนครับ ต้องตั้งสองสมการแน่ๆนะครับ จาก A อะไรนะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง เอาตั้งสองสมการเลยครับ เริ่มจาก เอ สาม ก่อน เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง R กำลังอะไรครับ อันนี้ n เป็นสาม เอ หนึ่ง R กำลังสอง เอ สาม โจทย์ให้มาครับ สิบสอง เท่ากับ เอ หนึ่ง R กำลังสอง ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไป เอ หก บ้าง เอ หก เท่ากับ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง คือ R กำลังห้านะครับ เอ หก ก็คือ เก้าสิบหก เอ หนึ่ง R กำลังห้า ให้เป็นสมการที่สองนะครับ สมการหนึ่ง สมการสอง มันเหมือนกันนะครับ อย่าเอามาลบกันนะ เพราะมันเป็นการคูณนะครับ ให้เอาทำอะไรกันครับ เอามาหารกัน เอาสมการที่สองหารสมการที่หนึ่ง เขียนเลยนะครับ สมการที่สองก็คือ เก้าสิบหก ครับ หารสมการหนึ่งคือ สิบสอง เท่ากับฝั่งนี้ เอ หนึ่ง R กำลังห้า หาร เอ หนึ่ง R กำลังสอง ค่อยตัดจะดูง่ายๆนะครับ สิบสอง ตัด เก้าสิบหก ครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สอง แปด เก้าสิบหก ใช่ไหมครับ เอ หนึ่ง เหมือนกันตัดกัน เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกัน ห้าลบสาม เหลือ สอง ครับ จะได้ว่าเท่ากับ แปด แปด เท่ากับ ห้ากำลังสาม นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้น R มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ อะไรกำลังสามได้แปดก็คือสองนะครับ R คือสอง เรียบร้อย โอเคนะครับ สงสัยลองดูซ้ำและหลายรอบแล้วกันนะครับ สงสัยอะไรก็ไปถามกันได้ที่คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็สำเร็จลุล่วงเพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ